กินไปไทยหรั่งสวัสดีค่ะ ยายกลับมาแล้ว ไปช้อปปิ้งกลับมาแล้ว เดี๋ยวยายจะให้ดูเนาะว่าได้ยายได้อะไรมาบ้าง ดูทีละอย่าง ร้านแขกนะคะ ที่ยายไปเมื่อกี้ยายได้ผักชี ผักชีกำเนี้ยสิบโคนห้าสิบบาท เดี๋ยวยายก็จะเอาลง แล้วก็ มีคนบอกว่ายายแฟนแฟนบอกยายซื้อโต๊ะทำงานใหม่ได้แล้ว <laughs> ยายอยากซื้ออยู่ค่ะ แต่ว่าครัวยายไม่ให้ ต้องซื้อครัวใหม่ หรือไม่ก็บ้านใหม่ ถั่วค่ะ ตกอยู่ที่ประมาณสองสามร้อยกรัมอ่ะยายว่า ประมาณสิบห้าโคน เพราะว่ากิโลหนึ่งสี่สิบเนาะ ของศรีลังกานะคะ ไม่ใช่ของไทย ยายเอามากองไว้ตรงนี้เนาะ จะได้ดูกัน ทับกันไว้นี่แหละ เสร็จแล้ว radish สิบโคน ห้าสิบบาท มาระศรีลังกานะคะ แต่ว่า radish นี่ไม่ใช่ศรีลังกา มาระนี่ศรีลังกาค่ะ สี่สิบโคนเหมือนกัน ก็ตกอยู่ที่ประมาณ สิบห้าสิบหกโคนละค่ะ สองลูกนี้ คูณห้านะคะ ทุกอย่างคูณห้าที่ยายบอก คูณห้าไป มะนาวค่ะ มะนาว มะนาว ห้าลูกสิบนะคะ อีกลูกหนึ่งไม่รู้หายไปไหนหล่น ห้าลูกสิบโคน ลูกละสองโคนค่ะ อย่าซื้อมา ลูกละสอง ใหญ่ใหญ่นะ ลูกเบ้อเร่อเลย ยังใหญ่เลย ใหญ่ไหม อันนี้เนื้ออย่างนี้นะคะ น้ำจะเยอะ เปลือกจะบาง อันนี้อย่างหนาเลยเนี่ย ที่ยายเลือกมาเพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะยายอยากกินยำมะนาว <laughs> เอ่อ ที่ถ้าใครจะเลือกเลือกเลือกลูกใสๆผิวใสๆอย่างนี้นะคะ น้ำเยอะ ค่ะ เสร็จแล้ว ตะไคร้ที่ยายเอาขึ้นมาไม่ได้ตะไคร้ค่ะ ตะไคร้นี่ก็เกือบครึ่งโล ยี่สิบโคน ไม่สวยเลย สงสัยเข้ามานานแล้วไง ตะไคร้อันเนี้ย <laughs> ตั้งตรงนี้แหละ อันนี้น้อยโหน่ง ยายแก่แล้วเมื่อกี้แก่ดูแก่ให้ดูนะคะ เป็นน้อยโหน่ง นี่ค่ะ มีเม็ดดำๆด้วย แพนด้า โอ้ยอย่าไปใกล้กล้องลูก Come here แพนด้า come here นี่แกแพนด้า <laughs> แพนด้ายายไปกวนกล้อง นี่ค่ะ น้อยโหน่ง ดูนะคะ เป็นเม็ด เห็นหางแพนด้าไหมคะ มากวนยาย ลูกก็จะเป็นลูก เป็นน้อยโหน่งเราเลยแหละค่ะ นี่ลูกเขียวยังไม่ ยังไม่สุกดีเนาะ ยังไม่สุกดีเท่าไหร่ ชื่อแพนด้า ยายจะเป็นต้องตัดกล้อง <laughs> เดี๋ยวยายขอตัดกล้องแป๊บหนึ่งเพราะว่าแพนด้ากวนกล้องยาย น้อยหน่งน้อยหน่ง นี่ค่ะแพนด้าเขามากวนกล้องเมื่อกี้ ก็จะมีเม็ดที่ยายให้ดูเมื่อกี้ มีเม็ด อืม นี่ค่ะเม็ดก็จะเป็นดำๆนั่นแหละ อันนี้ลูกเขียวยังไม่สุกดี ลูกสุกก็จะเป็นสี สีออกช้ำๆเอ่อค้ำๆเอ่อ อ๋อนี่มันใกล้เน่าแล้วนี่นะ <laughs> นี่ค่ะจะเป็นสีนี้เนาะ ลูกสุกๆเขา อร่อยค่ะกินแทนน้อยหน่าได้ เสร็จแล้ว ร้านแขกร้านแขก ที่ยายไปซื้อนะคะก็มีนี่ค่ะอันสุดท้ายเลย เป็นเอ่อ ลูกชิ้นปลานะคะหนึ่งร้อยบาท ช่องแข็งค่ะมาจากช่องแข็ง จากนั้นก็เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตเนาะ ยายไปซื้อมาก็มี มันฝรั่งค่ะออร์แกนิกสิบสองโคน แชมปิญยอง แชมปิญยองนะคะ ห้าร้อยกรัมหรือเปล่าเอ่ยสี่ร้อยกรัมค่ะแชมปิญยองสิบโคนค่ะห้าสิบบาทนะ สวยสวยสวย ลูกใหญ่ๆทั้งนั้นเลย เสร็จแล้ว นี่โหลดอีกแล้ว <laughs> มะเขือเทศจากโมร็อกโกค่ะ กี่กรัมเอ่ย ห้าร้อยกรัมครึ่งกิโลหนึ่งร้อยบาทค่ะ ยี่สิบโคนลูกสวยใสสวยนะคะ จากโมร็อกโก เขาก็จะใส่เป็นเออถังอย่างนี้มาให้เลยน่ารักดีอย่าว่า มะละกออย่าบอกราคาไปแล้วเนาะมะละกอนี่สามสิบห้าโคนอย่าซื้อ ครึ่งโลเอ่อเกือบโลนึงจ้ะ อันนี้ก็จากซูเปอร์มาร์เก็ตเป็นเอ่อ ผงคนอไทยเอ่อคนอเดนมาร์กนะคะอโรมาตค่ะชื่อเขา ยายใช้แทนพวกคนอไก่คนอหมูเพราะว่าหายากค่ะ แล้วก็มีอีกอย่างนึงเออแล้วก็มี ที่เช็ดหน้าของนีเวียค่ะ ที่เช็ดหน้าเช็ดตาแบบเอ่อ เมคอัพรีมูฟนะคะ คือเวลาเราจะเช็ดเครื่องสำอางเงี้ยยายก็จะ เขาลดราคาเหลือสิบห้าโคนเนาะธรรมดาก็จะยี่สิบสามสิบอยู่นะ คือยายว่าง่ายดีเช็ดไปเลยจบ แล้วก็นี่จะจากซูเปอร์มาร์เก็ตอีกเป็นขนมแครกเกอร์นะคะ ขนมแครกเกอร์ที่ว่าเขาบอก sugar free ยายก็เลยซื้อมาค่ะ เพราะว่ายายมีอายุแล้วยายก็เลยต้องระวังน้ำตาลนะคะ เพราะว่าเราก็กินแป้งกินอะไรไปเยอะยายก็ว่าเออขนมขนมยายอยากกินมั่งอะไรเงี้ย ก็เป็นแบบนี้ค่ะ แล้วก็นม <laughs> ยังไม่หมดยังไม่หมด นมค่ะนม นมนี่เจ็ดโคน เป็นนมเอ่อหนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์แฟต เอามาไว้ใส่กาแฟ อันนี้เป็นเส้นขนมจีน ซึ่ง ตอนที่ยายลงกินขนมจีนภาพมันสั่นนะคะ ยายเอาให้ดูอีกครั้งเนาะ ถ้าใครอยู่เดนมาร์กซื้อได้ที่ลือเบียนะคะ ลือเบียจะมีขาย สิบเอ็ดโคนค่ะ ยายซื้อมา สิบเอ็ดโคนถูกมาก ธรรมดายี่ห้ออื่นจะสิบห้าโคนนะ แต่มียี่ห้อเนี้ย ต้มออกมาแล้วเส้นสวย เหนียวนุ่มดีอะว่า แล้วก็พริกไทยค่ะ ที่ยายซื้อมาจากซูเปอร์มาร์เก็ต พริกไทยขาวนะ เจ็ดสิบกรัมเองนะ พริกไทยขาวเนี่ย สิบห้าโคนค่ะ สองแพ็คนี่ก็สามสิบ สามสิบก็ร้อยห้าสิบบาทเนาะ แพงค่ะ พริกไทยแพง เวลาเราทำลูกชิ้นทำอะไรอย่างเงี้ย เบคอน สิบห้าโคนนะคะ ได้สองแพ็ค เป็นเบคอน เอ่อ กี่ร้อยห้าสิบกรัมค่ะ สองแพ็คเนี่ย สิบห้าโคน คูณห้านะคะ แล้วก็เนื้อหมูบดค่ะ ครึ่งกิโล ครึ่งกิโลนะ เนื้อหมูบด มีแฟต แปดถึงสิบสองเปอร์เซ็นต์ อืม แปดถึงสิบสองเปอร์เซ็นต์ สิบแปดโคนค่ะ คูณห้าก็ร้อยบาทนะคะ แล้วก็ กระดาษทิชชู่ <laughs> ก็ร้อยบาทเหมือนกัน อย่างใหญ่เลยอะ <laughs> ใช้เป็นปีไม่รู้เมื่อไหร่จะหมด เพราะยายเช็ดปากบ่อยไงคะ เวลาเรากินเงี้ย เราถ่ายทำใช่ไหม เอ่อ อาหารนี่จะเยิ้มลงมานะคะ ก็ต้องเช็ด เพราะว่าแต่ละอย่างนี่เผ็ดๆทั้งนั้นเลย <laughs> สิบแปดโคนยายซื้อ สิบแปดโคนค่ะ มีคนเคยถามยายมาหลายครั้งนะ เดี๋ยวนะ ยายจะให้ดูอะไร เนี่ยค่ะ เป็นปุ๋ย เป็นปุ๋ยธรรมดา ธรรมดาของคนที่นี่นะคะ สีเขียวๆเนี่ย เขาเขียนไว้ เอ่อ every day ทุกวัน เอ่อ ใส่ได้ทุกวัน เป็นปุ๋ย ใส่ผัก ใส่ผลไม้ ใส่ดอกไม้อะไรได้หมด ยายเอามาลดต้นกล้วยไม้ มีคนเคยถามยาย ยายยี่ห้ออะไร นี่ค่ะ ที่ยายเอาใส่ฝาหนึ่งแล้วยายก็ใส่กระบอกฉีด ฉีดน้ำ เอ่อ ฉีด ฉีดต้นกล้วยไม้นะคะ แล้วดอกเขาก็จะสวย ฉีดใบเขาทุกวันนะคะ อย่าฉีดดอก นี่แหละค่ะ เป็นคลิปแรกๆที่ยายทำ แล้วมีคนถาม ยายจำไม่ได้ ยายก็ลืมตอบไปเลยบอกว่าโชว์ให้ดูหน่อยนะ อะไรเงี้ย เนี่ยค่ะ ยายโชว์ให้ดูแล้ว มีขายที่บ้านเราไหมคะ มันมีสูตรอยู่นะข้างล่างเห็นไหมคะ เนี่ย ตรงเนี้ย จากนั้นก็เส้นขนมเอเส้น เส้นนี้ยายก็ซื้อมานานแล้วค่ะ เป็นเส้นเล็กที่มีคนถามยายยายใช้เส้นอะไรทำไมเส้นยายสวยจัง นี่แหละค่ะ เส้นนี้ แต่ยายมีวิธีแช่นะคะ แช่ยังไงให้เหมือนเส้นสด ยายก็ทำคลิปให้แล้วก็หากันนะคะ หาดูกัน อันนี้ก็ เออสิบสองคนเนี่ยว่า สิบสองคนประมาณนั้นสิบสองถึงสิบห้าคนราวๆนี้แหละค่ะ คูณห้าเข้าไปเนาะห้าสิบหกสิบบาท นั่นแหละค่ะ ยายก็มีเท่านี้แหละค่ะ ที่ว่ามาแชร์ให้ดูเนาะที่ว่ายายไปช้อปปิ้งมาเมื่อกี้ ก็ยายยังไม่รู้เลยว่ายายจะทำอะไรกิน <laughs> วันนี้ก็กะจะผัดกะเพราไก่ไก่บดที่ยายมีน่ะ ให้แฟนยายกินกับข้าวเนาะแล้วไงเจอกันค่ะร่ำรวยทุกคน บ๊ายบาย